รากปาล์มอยู่ตรงไหนบ้าง ใคร สงสัยไหมครับว่า เวลาใส่ปุ๋ย เราใส่ตรงไหนปาล์มถึงจะได้กินดีที่สุดนะฮะ ใส่ตรงกองทาง ใส่รอบ โคน หรือว่าใส่รอบๆทรงพุ่มนะฮะ ตามแนวถนนแบบนี้นะฮะ วันนี้พามาดูนะฮะว่า รากปาล์มอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ สองสามวันนี้ให้ทีมงานมาถากโคนปาล์มนะฮะ เพราะว่า ช่วงนี้ปาล์มก็ผลผลิตออกน้อยนะฮะ ก็เลย ฆ่าเวลาด้วยการให้มาถากโคนนะฮะ สิ่งที่เจอเมื่อเราถากโคนนะฮะ เราเจออะไรครับ เห็นไหมฮะ เราเจอรากหาอาหาร อยู่ ใกล้ๆโคนนะฮะ เป็นจำนวนมากนะฮะ นั่นหมายถึงว่าการที่ผมใส่โบรอนไปที่ซอกกาบตรงนี้นะฮะ เมื่อฝนตกลงมานะฮะ น้ำชะ ชะโบรอนลงมาที่โคน ต้นปาล์มก็จะได้กินโบรอนนะฮะ แต่ว่า จะเป็นการที่กิน เรื่อยๆทีละน้อยๆนะฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่โบรอนบ่อยๆนะฮะ ส่วนปุ๋ยชนิดอื่น เวลาเราใส่ไปในกองทางนะฮะ มาดูกันครับว่า ในกองทางมีอะไรนะฮะ มีมดเยอะแยะเลยนะฮะ มีรากปาล์มอยู่นะฮะ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุจำนวนมากอยู่ในนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มีรากปาล์มอยู่จำนวนมากเลย ซึ่ง เมื่อเราใส่ปุ๋ยในกองทางนะครับ อินทรีย์วัตถุก็จะดูดซับ ปุ๋ย ไม่ให้รีบ ละลายหรือว่าซึมลงไปใต้ชั้นดินนะฮะ ทำให้ปาล์ม สามารถ มีปุ๋ยเก็บไว้กินได้นานๆนะครับ อันนี้ก็เลยพามาให้เห็นว่า รากปาล์มอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ และเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย เราใส่ตรงไหนจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ข้อดีของการถากโคนอีกข้อหนึ่งก็คือ เวลา มีปาล์ม มีผลร่วงนะฮะ เราก็จะเก็บ ผลปาล์มร่วงได้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีมีเงินใช้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะครับ อรรณพ สุราษฎร์โค้ชปาล์มน้ำมันครับ สวัสดีครับ